หน้าตา <laughs> มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นหน้าตาของเด็กที่ งอนอย่างแรงครับ งอนอย่างแรง <laughs> นางอยากกินของชอบนาง แต่นางแต่นางเห็นพ่อกินคนเดียวแล้วแบบอารมณ์แบบไม่แบ่ง นางเลยทำหน้าตาอย่างนั้น <laughs> คือนานๆทีจะได้กินครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าทุเรียนนี้มันมีน้ำตาลเยอะ ไม่เหมาะกับน้องหมาครับผม แต่กินนิดนึงกินได้ครับ นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวลองดู ชิ้นแรกจะเป็นยังไง <laughs> หายงอนยัง นั่งโดยที่ไม่ต้องบอก <laughs> ชิ้นที่สองอีกนิดนึงอะ โอ้โอ้มันเริ่มเละแล้วเนี่ย อร่อยไหม นิ้ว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  อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ ถ้าจะกินนั่งดีๆอืม พ่อว่าพ่อเลือกกรอบนอกนุ่มในแล้วนะอ้วน แต่ทำไมมัน ข้างในมันเละเละ อืม อืม โอ้ น้ำลายเป็นฟองอย่างนั้นเลยเหรอ อืม อืม น่าจะหมดแล้วไหม อืม หมดละหมดละ ไม่มีเหลือ อันนี้มันอันนี้มันละ <laughs> โอเคครับผมกินแค่นี้แหละพอแล้ว อ่ะนั่งลง เดี๋ยวให้เม็ดไปแทะ อ่ะ แทะนะ อยากกินนะ ให้แทะให้แทะ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ เออ แทะเอา อย่าไปกิน